เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมหรือซื้อเล็กอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ พื้นที่กว้างขวางเลยปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นดินไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้กันได้สบายๆหลังคาด้านหน้าไปทำโรงจอดรถได้ ติดฉนวนกันความร้อนอย่างดีพื้นที่ถึง 88.1 ตารางวาครับใกล้สถานีรถไฟใกล้ตลาด ถูกกว่าแปลงข้างเคียงด้วยนะครับปรับปรุงแล้วถูกกว่าท้องตลาดแถวนี้ครับซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน บ้านหลังใหญ่ครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว แต่ละห้องสวยสะอาดกว้างขวางนะครับสวยเหมือนใหม่เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบ ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะครับใกล้มหาลัยราชภัฏใกล้วงเวียนกรมหลวงประจักษ์ครับ จังหวัดอุดรนะครับแปลงนี้จังหวัดอุดรท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ราคาเพียง 1,890,000 บาทนั่นเองบ้านสวยพร้อมอยู่ครับเหมือนใหม่เลยสวยพร้อมอยู่พื้นที่กว้าง 1,890,000 บาทบ้านเดียวๆนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ